สวัสดีครับ ActionGear Asia นะครับผมวันนี้ก็มีของมานำเสนอกันอีกแล้วนะครับผมไฟฉายติดปืนพกตัวใหม่จาก Nextorch นะครับผมในรุ่น ดับเบิลยู แอล ยี่สิบเอ็ด จี นั่นเองนะครับ Nextorch WL ยี่สิบเอ็ด จี ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นอ่าไฟฉาย แอล อี ดี นะครับผมความสว่างอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ ลูเมนส์นะครับผมแล้วก็จะมี laser สีเขียวอยู่ด้านล่างตัวไฟฉายนะครับอ่ามาพูดถึงกับเจ้าอ่าลักษณะภายนอกของเจ้าตัว Nextorch WL ยี่สิบเอ็ด จี กันก่อนนะครับผมอ่าวัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยเกรดเดียวกับอ่ากาสยานนะครับผมก็จะมีความทนทานสูงนะครับผมแล้วก็น้ำหนักจะค่อนข้างเบานะครับผมไม่หนักจนเกินไปนะครับผมตัวนี้อ่าทำสี Anodize นะครับผม Matte Black นะครับผมหลอด แอล อี ดี นะครับผมตัวนี้จะเป็นอ่า Osram พี ไนน์ นะครับผมมีความแข็งแรงยืดหยุ่นทนทานนะฮะ แบตเตอรี่นะครับผมอ่าเจ้าตัวนี้ก็จะบรรจุแบตเตอรี่ด้านหน้านะฮะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมสามารถอ่าถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับผม โดยที่ไม่ต้องจะเป็นต้องถอดไฟฉายออกจากตัวปืนเลยนะครับผมค่อนข้างสะดวกมากนะฮะก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมขนาด หกร้อยห้าสิบ แอมป์นะครับผมมาในชุดเลยนะฮะในรหัส หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ นะครับผมตัวนี้ก็จะพิเศษตรงที่ว่าอ่าจะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับผมเราสามารถอ่าชาร์จไฟเข้าตัวแบตได้โดยตรงเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอ่าต้องการหาซื้ออ่าแบตเพิ่มเติมนะครับผมเจ้าตัวนี้ก็รองรับอ่าถ่านแบบ ซี อาร์ หนึ่งสองสาม เอ ด้วยนะครับผม สำหรับเจ้าตัว ดับเบิลยู แอล ยี่สิบเอ็ด จี ตัวนี้นะครับผมอ่าค่าความทนทานน้ำนะครับผมก็จะอยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับผมก็จะอ่าไม่แนะนำให้จุ่มน้ำนะครับผมแต่ว่าโดนน้ำสาดหรือว่าตากฝนเนี่ยเจ้าตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับผมอ่าการทนทานน้ำก็ใช้ได้อ่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งนะครับผมตัวนี้ โหมดฟังก์ชันและการทำงานนะครับผมอ่าตัวไฟฉายนะครับผมพูดถึงตัวไฟฉายกันก่อนนะฮะอ่าเจ้าตัวไฟฉายก็จะมีทั้งอ่า constant on และ momentary on นะครับผม constant on นะครับผมเรากดนะครับผมสวิตช์ด้านซ้ายมือกดลงไปนะครับผมก็จะเป็นการเปิดค้างไว้นะครับผมเมื่อเราต้องการทำการปิดเราก็กดอีกทีนะครับผมก็จะเป็นการปิดไฟฉายนะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการใช้ momentary นะครับผมเราทำการดันสวิตช์ด้านซ้ายมือขึ้นนะครับผมเมื่อเราปล่อยมันก็จะดับนะ ส่วนด้านขวามือนะครับผมมันก็จะกลับกันนะครับผมถ้าเราดันขึ้นนะผมมันจะเป็น constant on นะครับผม ถ้าเกิดว่าเราทำการดันลงนะครับผมปล่อย นะครับผมทำการปล่อยก็จะเป็นอ่า momentary นะครับผมปล่อยดับนั่นเองนะฮะ การทำงานของไฟฉายในรุ่น ดับเบิลยู แอล ยี่สิบเอ็ด จี เนี่ยมันก็จะเหมือนกับอ่ารุ่นพี่มันนะครับผมที่เป็นไฟฉายอย่างเดียว ผมก็จะเหมือนกับรุ่นอ่า ดับเบิลยู แอล สิบเอ็ด นะครับผมที่เป็นอ่าไฟฉายอย่างเดียวนะใครสนใจอ่าตัวรุ่น ดับเบิลยู แอล สิบเอ็ด เนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์ที่เคยรีวิวไว้ให้ดูนะครับผมโอเคกลับมาพูดถึงกับเจ้าตัว ดับเบิลยู แอล ยี่สิบเอ็ด จี กันนะครับผมอ่ามาพูดถึงในหมวดของ laser นะครับผม laser ก็จะอยู่ด้านล่างไฟฉายนะครับผมก็จะมีตัวปรับไว้สำหรับ zero นะครับผมปรับซ้ายขวาปรับบนล่างนะครับผมก็จะใช้หกเหลี่ยมในการไขปรับนะก็จะมีหกเหลี่ยมมาที่เป็นเบอร์ สำหรับปรับเนี่ยมาในชุดอยู่แล้วนะครับ วิธีการใช้งานไฟฉายนะก็จะมีสวิตช์นะครับผมสำหรับเปิดปิดไฟฉายทั้งสองด้านนะครับผมเป็น constant on นะครับผมกดนะครับผมก็จะเป็นแสง laser สีเขียวนะครับผม กดอีกทีเพิ่มการปิดนะฮะใช้งาน laser พร้อมกับไฟฉายนะครับผมเราสามารถเลือกเปิดอย่างใดอย่างหนึ่งได้เลยนะครับ สำหรับ Nextorch ดับเบิลยู แอล ยี่สิบเอ็ด จี ตัวนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาไฟฉายและ laser ในการติดตั้งกับปืนพกนะครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะสำหรับติดกับปืนพกที่เป็น full size full frame นะถ้าเกิดว่าดูตอนต้นคลิปนะผมจะติดกับ Glock สิบเจ็ดนะครับผมอันนี้ผมติดกับ Glock สามสิบสี่นะครับผม ก็จะดูค่อนข้างสมส่วนดีนะครับผม ไม่หดไม่ยาวจนเกินไปนะ แสงสว่างนะครับผมหกร้อยห้าสิบลูเมนก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในระยะประชิดนะครับผมแถมเป็นอ่า white light นะครับผมแสงค่อนข้างขาวนะครับผมมองได้เคลียร์และชัดเจนนะ โดยตัวไฟฉายเนี่ยสามารถ run ได้ยาวนานหนึ่งชั่วโมงครึ่งเลยนะต่อการชาร์จแบตเต็มหนึ่งครั้งนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ งาน laser อย่างเดียวเนี่ยตัว laser สามารถ run ได้ยาวถึงสิบชั่วโมงเลยนะก็เรียกได้ว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยผมกับเจ้าตัว Nextorch ดับเบิลยู แอล ยี่สิบ จี สามารถติดต่อมาได้ทาง ActionGear Asia เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทาง ไลน์ แอด แอท ไซน์ Action Gear หรือทางแฟนเพจ Facebook นะครับผม Action Gear Asia นะครับ